อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ
HarmanKardon เป็นยี่ห้อเครื่องเสียงที่มีประวัติยาวนาน แล้วก็ให้คุณภาพเสียงที่ดีไม่แพ้กับแบรนด์เครื่องเสียงอื่นๆเลยครับ โดยเอกลักษณ์ของ HarmanKardon ที่ใครหลายคนหลงรักคือ ดีไซน์ของลำโพงทุกรุ่นที่ให้ความเรียบหรูไม่ว่าจะวางที่ไหนหรือใช้งานเมื่อไหร่ ก็สบายตากลมกลืนไปกับทุกๆที่ อีกทั้งยังให้คุณภาพเสียงในระดับสูงอีกด้วยครับ โดยในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำ 9 ลำโพง HarmanKardon ตัวไหนดีในปี 2025 ที่เสียงดีแล้วก็ของแท้จะมีตัวไหนบ้างที่น่าสนใจ ถ้าหากพร้อมแล้วไปฟังกันครับ แล้วก็เริ่มจากตัวที่ 9 เลยครับ Harman Kardon Onyx Studio 8 เป็นลำโพงที่มีระบบปรับเทียบเสียงอัตโนมัติ ที่จะช่วยทำให้ลำโพงปรับเสียงให้เข้ากับสภาพแวดล้อม แล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับสเตอริโอกับลำโพงอีกตัวได้ แล้วยังมีไมโครโฟนในตัวเพื่อใช้สำหรับด้านการสื่อสาร ในด้านของดีไซน์ก็แปลกใหม่ดีครับ มีด้ามจับที่ผลิตจากอลูมิเนียมสะดวกมากขึ้นสำหรับพกพา มีน้ำหนักตัวอยู่ที่ 3.25 กิโลกรัมเท่านั้น แล้วก็สามารถชาร์จได้เต็มภายใน 5 ชั่วโมง ใช้งานต่อเนื่องได้ยาวๆ ในโหมดฟังเพลงได้ 8 ชั่วโมงเลยครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 5,290 บาท ต่อมาในตัวที่ 8 Harman Kardon Onyx Studio 7 ลำโพงตัวนี้อัปเกรดคุณภาพเสียงให้เป็นระบบสเตอริโอแบบ Full Range ทำให้เสียงที่ได้นั้นมีมิติคมชัด ดีไซน์โดดเด่นของซีรีส์ Onyx Studio นะครับ พร้อมกับหูหิ้วอลูมิเนียมที่ออกแบบมาอย่างสวยงาม แล้วก็สะดวกสบายในการพกพาครับ ทำให้เราเพลิดเพลินกับเสียงเพลงได้ต่อเนื่องยาวนานถึง 8 ชั่วโมงต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง แล้วก็มาพร้อมกับเทคโนโลยี Wireless Duo Sound เชื่อมต่อลำโพง 2 ตัวเข้าด้วยกันแบบไร้สายได้สบายๆนะครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 5,990 บาท ตัวที่ 7 Harman Kardon Onyx Studio 6 ตัวดีไซน์ภายนอกยังคงคอนเซปต์กระทัดรัดขนาด 28.4 คูณ 29.1 คูณ 12.8 เซนติเมตรนะครับ ก็จะทำให้พกพาสะดวกสบาย มีคุณสมบัติกันน้ำในระดับ IPX7 ก็จะทำให้ป้องกันละอองน้ำได้ดี มีประสิทธิภาพ หากนำไปใช้ในขณะที่เราทำการตั้งแคมป์หรือว่าแคมปิ้งนะครับ ในด้านของเสียงก็จะเพิ่มมิติของเสียงได้ดีขึ้นด้วยระบบสเตอริโอด้วยการเพิ่มหรือว่าเชื่อมต่อลำโพงรุ่นเดียวกันกับตัวอื่นๆได้ จะทำให้เสียงดังขึ้น เพิ่มมิติมากยิ่งขึ้นนะครับ ใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนาน ถึงแม้จะมีขนาดกระทัดรัด ก็สามารถเปิดเพลงต่อเนื่องได้ถึง 8 ชั่วโมงติดต่อกันเลยนะครับ สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 6,390 บาท ตัวที่ 6 Harman Kardon Luna มาในดีไซน์ที่เรียบหรูแล้วก็ทันสมัยขนาดกระทัดรัดแล้วก็มีน้ำหนักเบาเพียงแค่ 0.7 กิโลกรัมเท่านั้น ก็จะทำให้สะดวกต่อการพกพามากๆเลยนะครับ ให้ระบบเสียงที่มีมิติด้วยระบบแบบ Two Way พร้อมเสียงเบสที่นุ่มลึก แล้วก็เชื่อมต่อแบบสเตอริโอได้ ตัวเครื่องมีความทนทาน กันน้ำ กันฝุ่นในระดับ IP67 ทำให้ใช้งานลำโพงนอกสถานที่ได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับ ในส่วนของแบตเตอรี่การใช้งานก็ยาวนานสูงสุด 12 ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อหลากหลาย แล้วก็รองรับพอร์ต USB Type C ด้วยนะครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 6,990 บาท มาในตัวที่ 5 Harman Kardon Aura Studio 3 ดีไซน์ของลำโพงตัวนี้ก็จะเป็นรูปทรงโดมที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้สามารถจัดวางเป็นของตกแต่งบ้านที่ดูทันสมัยได้ ให้ระบบเสียงรอบทิศทางแบบ 360 องศาเลย พร้อมกับซับวูเฟอร์ที่ติดตั้งอยู่ด้านล่าง นุ่มนวลแต่หนักแน่นครับ แล้วก็มีระบบพิเศษช่วยสร้างบรรยากาศนั่นก็คือมีไฟ Ambient Light หรือว่าไฟส่องสว่างภายในตัวลำโพง สวยงามเลยทีเดียวครับ แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อที่หลากหลายทั้งการสตรีม Bluetooth 4.2 แล้วก็มีช่องต่อ AUX สำหรับการเชื่อมต่อด้วยนะครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 9,990 บาท ตัวที่ 4 Harman Kardon Aura Studio 4 แล้วก็เหมือนกันกับตัวที่ 5 เมื่อกี้เลยนะครับ ดีไซน์ทรงโดมเป็นเอกลักษณ์ เพิ่มเอฟเฟกต์แสงแบบ Diamond Effect Lighting นะครับ โอ้โห ตั้งโชว์ได้แบบสวยงามเลยครับ ระบบเสียงคือมาแบบรอบทิศทาง 360 องศา ใช้ driver 6 ตัว เสียงเบสนุ่ม ให้ซับวูเฟอร์ขนาด 5.2 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายบลูทูธ 4.2 เชื่อมต่ออุปกรณ์พร้อมกันได้มากกว่า 1 เครื่อง แล้วก็ใช้วัสดุรีไซเคิลไม่ว่าจะเป็นผ้าอลูมิเนียม แล้วก็พลาสติกเป็นหลัก มีการรับประกันลำโพงให้ 1 ปี สำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 11,610 บาท คุ้มมาก ๆ เลยครับ ต่อมาตัวที่ 3 Harman Kardon Onyx Studio 9 ลำโพงตัวนี้มีระบบ Aura Case ที่สามารถเชื่อมต่อกับลำโพงได้หลายตัวในครั้งเดียวก็จะเป็นระบบสเตอริโอ มีระบบปรับจูนเสียงอัตโนมัติเพื่อเสียงที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นครับ ก็จะใช้ฟังระบบสตรีมมิ่งบลูทูธได้นานถึง 8 ชั่วโมง ให้ดีไซน์แบบเรียบง่ายเป็นเอกลักษณ์ ก็จะเป็นทรงกลม เพื่อสะดวกต่อการจัดวางหรือว่าพกพาไปในต่างพื้นที่นั่นเอง สามารถควบคุมผ่านแอปพลิเคชัน Harman Kardon One สะดวกสบายเลยครับ ไม่จำเป็นต้องจูนที่ตัวลำโพงเองนะครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 11,900 บาท ตัวที่ 2 Harman Kardon SoundSticks 4 Bluetooth มาในดีไซน์ลำโพงทรงโดมโปร่งใสที่สวยงามดูหรูหราสามารถนำมาเป็นของตกแต่งบ้านได้ ระบบการทำงานก็คลาสสิกย่านความถี่อยู่ที่ 40 ไปจนถึง 20,000 เฮิรตซ์มีความคมชัด แน่นอนว่าเบสต้องแน่นแน่ ๆ เลยครับ รองรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายบลูทูธใช้งานสะดวกผ่านอุปกรณ์ได้หลายชนิด แล้วก็มีเทคโนโลยี Two Stream หรือว่าเทคโนโลยีที่สามารถทำให้ลำโพงเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นได้พร้อมกันนั่นเองครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 12,510 บาท แล้วก็ตัวที่ 1 Harman Kardon รุ่น GoPlusPlay3 ลำโพงตัวนี้ให้ระบบเสียง 3 ทิศทางประกอบไปด้วยซับวูเฟอร์ยิงลงพื้นขนาด 5 นิ้ว เพิ่มมิติให้แก่เสียงที่ปล่อยครับ มีฟังก์ชันไมโครโฟนคู่สำหรับการประชุม สามารถเชื่อมต่อระบบสเตอริโอกับลำโพงอื่นได้ ขนาดตัวเครื่องมีดีไซน์ มีหูหิ้วทำให้ย้ายหรือว่าใช้ระหว่างเดินทาง สะดวกมาก ๆ เลยครับ ในส่วนของแบตเตอรี่การใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนานกว่า 8 ชั่วโมง รองรับพอร์ตเชื่อมต่อ USB Type C ก็จะทำให้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์หลากหลายชิ้นได้ดีขึ้นนั่นเองครับสำหรับราคาค่าตัวนั้นจะอยู่ประมาณ 14,900 บาท ครับผมเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ 9 ลำโพง HarmanKardon ตัวไหนดีที่เสียงดีแล้วก็ของแท้ ต้องบอกว่าน่าสนใจทั้งหมด 9 ตัวเลยครับ ในแต่ละตัวนั้นมีฟังก์ชันพิเศษ ช่วยให้การใช้งานลำโพงมีประสิทธิภาพ หรือว่าอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งานมากยิ่งขึ้นครับ อยู่ที่ท่านผู้ชมตัดสินใจแล้วล่ะนะครับ ว่าชอบตัวไหน ถ้าหากท่านผู้ชมสนใจสั่งซื้อสามารถกดแท็กสินค้าในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ